ทำไมคุณหมอถึงยังไม่มีแฟนล่ะครับ
เข็ดเพราะความรักนะคะ
อย่าบอกนะครับเป็นเพราะไอ้ต่อ
คุณนิยมสนิทกับพี่ต่อเหรอคะ
ไม่สนิทเลยครับเพิ่งรู้จักกันไม่นานนี้เองครับผม
อ๋อแล้วรู้เรื่องออยกับพี่ต่อได้ไงคะ
ก็ เมื่อกี้ครับมันเป็นคนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เองครับ
ถ้าเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังขนาดนี้งั้นแปลว่าต้องสนิทกันมากๆเลยนะคะ
เปล่าครับไม่ได้สนิทกันเลยครับคืออย่างนี้ครับคุณหมอครับที่ผมพาไอ้ต่อมาด้วยครับคือผมจะให้มันจ่ายค่าทำฟันให้ผมอะครับเป็นเพราะมันนี่แหละครับเป็นคนที่ต่อยผมแล้วฟันผมหักไปสองซี่อะครับเนี่ยพูดแล้วผมก็ยังแค้นมันอยู่เลยครับที่ทำให้ผมฟันหักอะครับ ว่าแต่คุณหมอ ยังแค้นไอ้ต่ออยู่ไหมครับเดี๋ยวผมล้างแค้นให้ จะให้ผมจัดการยังไงบอกมาได้เลยครับ
เกิดอะไรขึ้นวะ ไอพี่ยม มึงจะจับกูมัดทำไมเนี่ยฮะ
กูตกลงกับหมอออยว่ากูจะล้างแค้นให้กับเขา
ฮะ แล้วมึงจับกูแก้ผ้าทำไมอ่ะ
กูจะไปปล่อยมึงกลางอนุสาวรีย์
เพื่อ
มึงจะได้อับอายไง มึงรู้ไหม ที่หมอออยเขาไม่ยอมมีแฟนเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเข็ดความรักจากมึง มึงทำให้เขาอับอายและก็เสียใจมาก
กูรู้เว้ย แต่เข้าใจไหมว่าตอนนั้นกูยังเด็ก แล้วทำไมว่ามันถึงสลบด้วยวะเนี่ยฮะ
ก็ไม่อยากขัดขวางกูไงกูก็เลยโปะยาสลบมันอีกคน
มึงโตมายังไงวะเนี่ยพวกยาสลบติดตัว ไอ้วอก
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหไอ้พี่ยมไอ้ชั่วมึงปล่อยยาสลบกูเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้ไงมึงอยากขัดขวางกูเองมึงไม่เชื่อกูกูเลยต้องทำอย่างนี้
มึงทำกับกูขนาดนี้มึงไม่ใช่คนแล้วมึงมันเป็นปีศาจ
นี่ไอ้ต่อ มึงไม่ต้องมาอ้างเลยว่ามึงเป็นเด็กอยู่อะเพราะว่าตอนกูเป็นเด็กนะเว้ยกูก็ไม่เคยทำให้ใครเสียใจแบบนี้
โอ้ยมึงกล้าพูดนะไอ้ชั่ว คนอย่างมึงตั้งแต่เด็กไม่น่าจะคลอดมาดีๆหรอกน่าจะแหกท้องแม่มาเกิด
ก็น่าจะใช่นะเพราะตอนกูคลอดแม่กูบอกว่าไม่เจ็บท้องเลยชักนิดอยู่ๆกูก็โผล่พรวดออกมาเหมือนลูกวัว
โอ้โห พอไอพี่ยม นี่มึงจะเล่นไปปล่อยกูกลางอนุสาวรีย์จริงๆเหรอ
จริงชิ แล้วกูจะเขียนป้ายประจานมึงด้วยว่าผู้ชายคนนี้ เป็นคนไร้จิตใจทำให้ผู้หญิงเสียใจมาแล้วนับพัน
ออยเขาอยากให้มึงทำแบบนี้จริงๆเหรอวะ
ใช่ไง เพราะกูเสนอว่ากูจะจับมึงแก้ผ้าประจานกลางอนุสาวรีย์เขายิ้มให้แสดงว่าเขาตกลง
อุ้ยไอ้บ้าเอ้ยเขายิ้มให้มึงเขาอาจจะแค่คิดว่ามึงติงตองก็ได้
ติงตองอะไรพอกูบอกว่าเดี๋ยวพี่จัดการให้รอแป๊บหนึ่ง เขาไม่เห็นห้ามกูชักคำ
พี่ยม มึงพากูกลับไปเลยนะเว้ย กลับไปที่คลินิกเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวกูจะไปถามออยเองว่าเขาอยากให้มึงทำหรือเปล่าถ้าเกิดเขาอยากให้มึงทำ กูจะยอมให้มึงทำโอเคไหม
ไม่ได้ ไหนๆก็มาแล้วก็ทำให้มันเสร็จจะได้ไม่เสียเวลา
โอเค ถ้ามึงไม่ทำตามที่กูบอกแล้วกูหลุดไปได้เที่ยวที่กูสาบานเลยว่าฟันมึงหลุดหมดปากแน่พี่ยม
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด